พามาชมร่องสวนนะครับวันนี้ อ้าวนั่นใครฮะก้งโค้งอยู่ฮะ อันนี้กล้วยไข่กำแพงนะครับ ลงไว้สิบต้นนะฮะตอนนี้เหลือแค่แปดต้น นี่ต้นนี้ก็เพิ่งตายไปนะครับ ส่วนร่องนั้นเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว สิบต้นเหมือนกัน น้ำดีครับ น้ำเต็มร่องเลย ร่องนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับ มะม่วง เถิบไปร่องนี้ คือต้นฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจู แล้วก็ร่องนู้น ลงข้าวโพดไว้นะครับ นี่ต้นข้าวโพดนะครับหว่านไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ กำลังโตครับนี่เราก็ช่วยเขาใส่ปุ๋ยเข้าไปหน่อย เร่งต้นเร่งต้น นี่ สวยงาม แถวบนก็จะมีทุเรียนมีมะนาว มีส้มนะครับแล้วก็กล้วยนะครับ ใครไปดูคลิปแรกๆที่ผมปลูกทุเรียนนะ มันไม่สำเร็จนะครับ เนี่ย แห้งใบร่วงหมดเลย ต้นส้ม ตอนแรกเป็นทุเรียนนะทุเรียนนี่ก็ทุเรียน นี่ก็ทุเรียนเนี่ย เนี่ยไม่สำเร็จนะครับ ไม่เป็นไร ปลูกทุเรียนไม่ได้เราก็ปลูกอย่างอื่น ส่วนตรงนี้ก็ ตอกเสาเข็มรอไว้นะครับไว้ปลูกเป็นบ้านสวนเล็กๆ ข้างหน้าก็เป็นบ่อนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเอามาสูบน้ำเข้าไว้ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่อนาคตผมจะสูบให้เต็ม ให้ขึ้นมาเต็มนี่เลยนะ ตรงนี้ก็มีบอนยักษ์สองต้นนะครับ นี่ต้นจามจุรี อันนี้ต้นวาสนามาจากกรุงเทพนะครับ เอามาลงไว้ ทนจริงๆ อันนั้นต้นโมก นี่ก็ลงเสาไว้เก้าต้นไปปลูกบ้านสวนนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาชมสวนของผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ